จับพิรุธพระเอกดังควงนางแบบสาวเที่ยวญี่ปุ่นตอกย้ำข่าวลือรักลับๆ ดูเหมือนว่าข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเฉินเหว่ยถิงและเหอซุยกำลังกลายเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆซะแล้ว เหตุชาวเน็ตจีนไปเจอทั้งคู่กำลังเดินเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันอย่างสนิทสนม ซึ่งดูเหมือนจะยืนยันข่าวลือที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2021 ว่าพวกเขาอาจกำลังคบหากันและในเดือนสิงหาคม 2021 ก็มีรูปที่ทั้งสองคนออกกำลังกายและกลับบ้านด้วยกันเผยแพร่ให้เห็น และในช่วงปลายปี 2023 เฉินเหว่ยถิงยังถูกถ่ายภาพได้ขณะกลับไปยังชุมชนที่เหอสุยพักอยู่เป็นเวลา 3 วันติดต่อกัน ซึ่งการกลับบ้านด้วยกันหลังจากกันไปนวดก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูมีมูลมากขึ้น ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูน่าสนใจและยังคงต้องรอดูต่อไปว่าทั้งคู่จะออกมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่